อย่าลืมกดติดตามน้องใบปอที่ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้นะคะ และจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องใบปอลงคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะน้องใบปอค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ แม่เกดนะคะ วันนี้แม่เกดกับน้องใบปอนะคะ ก็จะมาเล่นเกมกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
คราวนี้นะคะ แม่เกดก็จะให้น้องใบปอนะคะ จับฉลาก
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
กินกับอะไรถึงจะอร่อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะจิ้มซอสอะไรถึงจะอร่อยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นพระเอกของเราก็คือตัวไข่นกกระทานั่นเอง
พระเอกเหรอคะ
ใช่แล้วนะคะ ตัวซอสของเรามีทั้งหมด 8 อย่างด้วยกันนะคะ
8 อย่าง
ตามนี้เลย มีวาซาบินะคะ ตัวนี้วาซาบิ ซอสแม็กกี้นะคะ พริกเผา แยมสตรอเบอรี่
ยามสาลี
พริกป่น
พริกป่น
ช็อกโกแลตซอสพริก
ช็อกโกแลต
แล้วก็ซอสมะเขือเทศกันนะคะ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสของเรา 8 อย่างนี้ แต่ว่าวันนี้นะคะ แม่เกดก็จะให้น้องใบปอจับมาทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะ
เหรอคะ
ใช่แล้วแม่จะไม่ให้น้องใบปอจับหมดทั้ง 8 อย่างนะคะ จะให้สุ่มจับมาแค่ 5 อย่างพอว่า วันนี้น้องใบปอจะได้ซอสอะไรกินกับไข่นกกระทาถึงจะอร่อยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ซอสแรกกันเลย ซอสอะไรน้องใบปอหยิบมาแล้วนะคะ ซอสแม็กกี
พอดีเลย
้ว้าว อันแรกเลยก็ได้เป็นซอสแม็กกี้เลยนะคะ นี่เลย ซึ่งไข่นกกระทาจิ้มกับซอสแม็กกี้ก็จะอร่อยอยู่แล้ว คำแรกชิ้นแรกก็ได้ของอร่อยเลยนะคะ ต่อไปชิ้นที่สองไม่รู้ว่าน้องใบปอจะได้เป็นอะไร ไม่รู้จะโดนอะไรนะคะ เดี๋ยวเคี้ยวให้หมดก่อนค่ะลูก ต่อไปเรามาดูอันที่สองกันเลยนะคะ น้องใบปอก็จับมาแล้วเรียบร้อยนั่นก็คือ
ซอสมะเขือเท ศ
อุ้ยกับหัวค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ เอาไข่นกกระทาจิ้มซอสมะเขือเทศไปเลย ซอสมะเขือเทศนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
โอ้โหไข่เต็มปากเลย อร่อยนะคะ น้องใบปอ confirm ว่า ไข่นกกระทาจิ้มซอสมะเขือเทศ อร่อย โอเค เดี๋ยวให้น้องใบปอเคี้ยวหมดก่อนนะ ผ่านไปแล้ว2อย่างกันนะคะ ต่อไปน้องใบปอมาจับอย่างที่3กันเลย มาลุ้นกันค่ะว่าไข่นกกระทาจะจิ้มซอสอะไร ซอสช็อกโกแลตนะคะ โอ้โห ซอสช็อกโกแลต มันจะเข้ากันกับไข่นกกระทาหรือเปล่าเนี่ย โอ้จิ้มเยอะซะด้วย นะคะ ไหนชิมไปเลยค่ะ อร่อยอยู่ใช่ไหมคะ ผ่านไปแล้ว3ชิ้น ต่อไปน้องใบปอจะมาจับฉลากชิ้นที่4กันนะคะ ชิ้นที่4จะเป็นซอสอะไรเอ่ย พริกป่น
อันนี้เหรอ
พริกป่นอยู่ตรงนี้ค่ะลูก นี่พริกป่นอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นไงคะ เตรียมเลยค่ะ เตรียมไข่นกกระทาค่ะ เตรียมไข่นกกระทาก่อนนะคะ
แล้วก็เตรียมถุงด้วย
แล้วก็เตรียมถุงด้วย น้องใบปอเตรียมถุงไว้แล้วเรียบร้อย
เตรียมน้ำ
เตรียมน้ำเตรียมถุงเลยนะคะ พริกป่นจิ้มไปเลยค่ะ โอ้ย เป็นยังไงลูก เป็นยังไงยังไม่ได้กินยังไม่ได้เคี้ยวเลย แค่เข้าปากก็คายทิ้งแล้วนะคะ เผ็ดเหรอคะ
ขอกินกับน้ำมันกี่ก่อน
อันนี้กินล้างปากไปก่อนนะคะ พริกป่นน้องใบปอไม่ไหวเลยนะคะ คายทิ้งเรียบร้อย เราจับไปทั้งหมดกี่อย่างแล้วคะ 4อย่างแล้วใช่ไหม อันนี้จะเป็น อันสุดท้ายใช่ไหมคะ อันสุดท้ายอันที่5นั่นก็คือแทนแทนแทนอะไรกับหัว พริกเผา โอ้ได้ของเผ็ดอีกแล้วนะคะ น้องใบปอจะไหวไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็พริกป่น อันนี้ก็เป็นพริกเผา อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันที่5แล้วใช่ไหมคะ นี่พริกเผาจิ้มลงไปค่ะลูก จิ้มลงไปเลย ไหนดูสิคะ ไหนดูก่อน ไม่โดนเท่าไหร่เลย
ไข่อันนี้มันมีน้ำเยอะ
นะคะ แล้วกินกับพริกเผาอร่อยไหมล่ะคะ อร่อยอยู่เหรอ
ก็น้องใบปอไม่ได้จิ้มเยอะอ่ะ
จิ้มไปนิดเดียวนะคะ ก็เลยกินกับพริกเผาได้ แต่วันนี้น้องใบปอโชคดีนะคะ ที่จับได้ซอสแม็กกี้เป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าตัวไข่นกกระทากินกับซอสแม็กกี้ก็อร่อยอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ปกติก็กินกับซอสแม็กกี้กัน จบไปแล้วนะคะ กับซอส5อย่างนี้ อันไหนที่น้องใบปอไม่ชอบที่สุดเลยใน5อย่างนี้ที่จับได้ พริกป่นนะคะ โอ้โห พริกป่นไม่ไหวเลยนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งเค็มใช่ไหมลูก
แล้วก็ทั้งเปรี้ยว
ทั้งเปรี้ยวด้วยเหรอคะ
แล้วก็ คือว่าพริกป่นนะคะ
เป็นยังไงคะ
แบบ ถ้ากินพริกป่นกับน้ำนกกระทาไปอ่ะมันจะมีเม็ดของพริกป่นมันคือพริกอะค่ะ
ใช่แล้วมันเป็นเม็ดพริกค่ะลูก มันเผ็ดนะคะ น้องใบปอ เด็กอยู่กินเผ็ดไม่ได้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแสบท้อง
ตักขายทิ้งเลย
ค่ะ วันนี้สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
ค่ะ
น้องใบปอชอบซอสแม็กกี้กับช็อกโกแลต
ค่ะ โอเค
สำหรับวันนี้นะคะน้องใบปอนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ love love